ร่วมสำรวจโลกโดย เป็นเอกเรื่องเที่ยวและกีฬา สวัสดีครับเพื่อนๆเป็นเอกเรื่องเที่ยวทุกท่าน คลิปนี้พามาสร้างสรรค์ไอเดียการสร้างบ้านและสวนที่ผสมผสานระหว่างธรรมชาติเข้าด้วยกัน เพื่อเป็นแนวทางของแนวคิดสำหรับเพื่อนๆที่มีพื้นที่ธรรมชาติอยู่รอบๆบ้านครับ ในแรงบันดาลใจจากสถาปนิกชื่อก้องโลกอย่างจอห์นเลาเนอร์ และเซอร์เคนอดัมได้มีการสร้างสรรค์บ้าน หลังหนึ่ง ที่มีความเรียบง่าย และแฝงไปด้วยเสน่ห์ของการอยู่อาศัย ในชนบทท่ามกลางธรรมชาติอันเขียวชอุ่ม และต้นไม้ขนาดใหญ่ที่โอบล้อมการออกแบบที่เน้นเส้นโค้งมนและใช้วัสดุจากไผ่ธรรมชาติและไผ่ที่ผลิตขึ้นอย่างมีศิลปะ ได้สร้างความงดงามทั้งในด้านรูปลักษณ์และรายละเอียด โดยมีการตกแต่งด้วยแสงไฟที่ออกแบบมาอย่างมีสไตล์ และพื้นที่นั่งเล่นกลางแจ้งที่ครึ่งหลังคาเพื่อให้สามารถสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติได้จากทุกมุมมอง พร้อมด้วยสระว่ายน้ำที่มีน้ำตก ส่วนประกอบของน้ำ และการจัดสวนที่ประณีตเพื่อให้ผู้อยู่อาศัยได้รับความรู้สึกผ่อนคลาย และเป็นหนึ่งกับธรรมชาติ บ้านหลังนี้ไม่เพียงแต่ตอบสนองความต้องการของการพักผ่อนในบรรยากาศที่เงียบสงบเท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดงถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างลงตัว การใช้ไผ่เป็นวัสดุหลักไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความยั่งยืน แต่ยังเป็นการแสดงออกถึงภูมิปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบที่เข้ากับสิ่งแวดล้อม โดยไม่ทำลายความงามธรรมชาติ ภายในสวนของบ้านนี้มีการออกแบบ ให้เป็นพื้นที่ที่สามารถใช้ชีวิตกลางแจ้งได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นมุมนั่งเล่นที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อการผ่อนคลาย มีเส้นทางเดินเล่นที่คดเคี้ยวไปท่ามกลางธรรมชาติ ซึ่งทำให้ผู้ที่เดินผ่านได้สัมผัสกับความสงบ และความเป็นธรรมชาติอย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังมีการจัดวางสระน้ำและน้ำตกเล็กๆ ที่เป็นไปตามธรรมชาติเพื่อสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลาย และช่วยให้พื้นที่ดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น การออกแบบบ้านและสวนที่ผสมผสานกันนี้ยังเป็นการสะท้อนถึงความเชื่อในการใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับธรรมชาติ โดยไม่ต้องพึ่งพา วัสดุหรือเทคโนโลยีที่สร้างความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อม การใช้วัสดุธรรมชาติอย่างไผ่ไม่เพียงแต่เป็นการสนับสนุนวัสดุที่ยั่งยืนเท่านั้นแต่ยังช่วยให้บ้านและสวนมีความรู้สึกที่อบอุ่น บ้านและสวนในแนวคิดนี้ไม่เพียงแต่เป็นที่อยู่อาศัยที่สมบูรณ์แบบเท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างสรรค์พื้นที่ที่เชื่อมต่อผู้คนกับธรรมชาติ ส่งเสริมการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายและสงบ ทั้งยังเป็นการแสดงถึงความเคารพต่อสิ่งแวดล้อม และการอยู่อาศัยที่มีความสุขในระยะยาว ในท้ายที่สุดบ้านและสวนที่ได้รับแรงบันดาลใจจากจอห์น เลาเนอร์ และเซอร์เคนอดัมนี้ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ที่แสดงถึงความงามของการออกแบบ และการใช้ชีวิตที่ยั่งยืนเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ สร้างพื้นที่ให้เป็นที่พักผ่อนและฟื้นฟูจิตใจให้กับผู้ที่อาศัยอยู่และผู้ที่มาเยือน มันเป็นการพิสูจน์ว่าการอยู่อาศัยที่มีคุณภาพสามารถเกิดขึ้นได้ โดยไม่ทำลายความสมบูรณ์ของธรรมชาติ และการเชื่อมต่อกับธรรมชาติ อาจนำมาซึ่งความสุขและสุขภาพจิตที่ดี หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบแนวคิดดีๆเช่นนี้ หากชอบคลิปของเราก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ร่วมสำรวจโลกโดย เป็นเอกเรื่องเที่ยวและกีฬา